บริษัท ปตท. จำกัด มหาชน บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม พ.ศ. 2521 เพื่อดำเนินธุรกิจหลักด้านปิโตรเลียมและธุรกิจอื่นที่เกี่ยวเนื่องกับปิโตรเลียม ภายใต้สภาพการแข่งขันที่สูงขึ้น รัฐบาลได้เล็งเห็นความจำเป็นในการเพิ่มความคล่องตัวในกิจการพลังงาน คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบเรื่องการแปลงทุนเป็นทุนเรือนหุ้นของการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย โดยให้จัดตั้งบริษัท ปตท.จำกัด มหาชน และให้ภาครัฐคงสัดส่วนการถือหุ้น ปตท.ในสัดส่วนไม่น้อยกว่าร้อยละ 51 ด้วยทุนจดทะเบียนเริ่มแรกที่ 20,000 ล้านบาท และจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยมีกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหม่ คงสภาพเป็นรัฐวิสาหกิจในการกำกับดูแลของกระทรวงพลังงาน ขอบเขตธุรกิจ ต้นน้ำ กลางน้ำ ธุรกิจใหม่ ธุรกิจไลฟ์สไตล์ ร้านคอฟฟี่อเมซอน ซึ่งมีสาขามากกว่า 3,300 แห่งในต่างๆ ประเทศ ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ หน่วยธุรกิจการค้าระหว่างประเทศมีหน้าที่มีความรับผิดชอบการภารกิจหลักในการจัดหาน้ำมันดิบเพียงพอกับความต้องการของโรงกลั่นในประเทศ ผ่านการจัดหาจากแหล่งผลิตน้ำมันดิบในประเทศ และขยายการค้าไปยังแหล่งผลิตน้ำมันดิบใหม่ๆ ในต่างประเทศ ที่มีปริมาณราคาและคุณภาพเหมาะสมกับความต้องการใช้พลังงาน โดยมุ่งหวังเพื่อการสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศ นอกเหนือไปจากการสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศแล้ว หน่วยธุรกิจการค้าระหว่างประเทศยังมุ่งเน้นการสร้างความเครือข่ายการค้าให้ครอบคลุมทั่วโลก เพื่อเพิ่มศักยภาพการทำธุรกิจการค้าน้ำมันดิบระหว่างประเทศ อันก่อให้เกิดการสร้างรายได้และมูลค่าให้กับประเทศด้วย ทำให้ ปตท. กลายเป็นบริษัทที่ขายน้ำมันดิบและคอนเซนเทรตรายใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของภูมิภาค